นะครับพาคุณพ่อทั้งสองขึ้นไปดูชั้นที่สวยที่สุดของ ผาซ่อนแก้วเรานะครับใต้ฐานของพระพุทธเจ้า ห้าองค์นะครับสีขาวแต่ว่าพอดีหมอกมาก็อาจจะไม่ได้เห็นก็ได้ เดี๋ยวไปชั้นบนสุดเลยครับชั้นบนสุดเลย เห็นบอกเป็นชั้นห้านะครับ โอ้ บอก การครับอ่าโอ้ ตัวเล็ก นี่นะครับชั้นนี้นะครับเป็นชั้นที่สวย สุด เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ อ่ะนี่นะคือชั้นห้านะครับชั้นห้าที่หลายคนเข้ามาเก็บภาพเซลฟี่เพราะว่าเป็นชั้นที่ประดับสวยที่สุด
ก็เดินมาแต่ไม่ได้เดินผ่านประตูมาตรงนี้อ่า
จริงๆเป้าหมายคือไว้ปฏิบัติธรรมนะครับแต่ว่า
มา อันนี้เพื่อความปลอดภัยมาทางนี้เร็ว
คนที่มาชมวัดก็ นี่ครับด้านในเป็นไงบ้าง
คุณแม่มานี่ ลูกชายมาทางนี้ ไอ้หนูที่ถ่ายรูปมาตรงนี้อย่าถ้าอยากจะทำทำร้อยหนึ่งมาทำร้อยหนึ่ง
อ่าถ้ามาชั้นห้าก็ มาชั้นห้าอย่าลืมตรงนี้นะครับ
เอาเร็วเร็วช้าๆทำร้อยหนึ่ง
พระอาจารย์บอกว่าให้นี่ถือผ้าอ่าแล้วก็วนสามรอบ
ถือผ้าไตรถือก่อนเออลองอ่ะอันนี้ร่วมบุญ รวยสิบหกล้าน
วนสามรอบวนสามรอบ
เออ เสร็จแล้วมาตรงนี้อ่ะคุณคุณแม่อ่าสาธุ
พระอาจารย์บอกให้วน วนสามรอบนะครับอ่าวนสามรอบแล้วก็อธิษฐานนะครับอ่า
ลูกสาว
พี่ตาวนสามรอบอธิษฐานเอา
รอบไปแล้ว แม่รอบไปลูก
อ่าวนวนสามรอบแล้วก็อธิษฐานไปนะครับ
เออเดินด้วยวิ่งเดินด้วยวิ่งดีลูกหกรอบหก
อ่า
รอบเก้ารอบดีๆเอาแม่เปิดกระเป๋า
หลังพระประธาน
เอาผ้าเนี่ยไปด้วย
องค์สีขาวเมื่อสักครู่นะครับดูครับแหม
ก็จะบอกให้ วิธีการนะเอาเสร็จแล้วนั่งลงลูกใครที่เสร็จแล้วนั่งนะแล้วก็นั่งอธิษฐานถวายบุญแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้าและพระองค์นะ
โอ้ สามรอบเป็นอย่างน้อยนะครับหรือเก้ารอบก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราเดินไปสักเก้ารอบ
แล้วก็ ถ่ายรูปถ่ายภาพเวลาถ่ายรูปนั้นนะแหงนกล้องขึ้นผนังด้านข้าง
อันนี้เป็นรอบที่หนึ่ง
ด้านข้างๆรอบๆใช้เพชรทั้งหมดสิบสองล้านสี่แสนห้าหมื่นเมตร
รอบที่หนึ่ง แข็งแรง สิบสองล้านสี่แสนห้าหมื่นเมตรด้านข้างทั้งหมดนะครับ
สี่แสนห้าหมื่นเมตรเมตรละยี่สิบห้าบาทเป็นมูลค่าเงินทั้งหมดสามร้อยสิบเอ็ดล้านบาท
สามร้อยสิบเอ็ดล้านโอ้โห
ใช่เฉพาะผนังนะส่วนฉัตรมงคลเก้าชั้นอยู่ตรงกลางนั้น
ฉัตรเก้าชั้น
เป็นเพชรชวาลอฟสกี้อันนั้นมูลค่าห้าล้านบาทแล้วก็โคมไฟที่เห็นอ่าอันนี้ตัวอย่างนะแล้วก็โคมไฟสวยๆนี่เป็นลายธรรมจักรนะสั่งเข้าจากประเทศตุรกีนี่ทั้งหมดเนี่ยสีทองทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วหนึ่งล้านบาทจ้ะอ่า
ห้าล้านบาท อืม ครับ โอเค โคมไฟนะ หนึ่งล้านบาท
รวมแล้วก็เรียกว่าทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ที่
อืม
เราไม่สามารถเอาไปไหนได้
โอเคครับต้อง
นะ แต่ถ้าเป็นทรัพย์ภายในนี่เราเดินสมาธินั่งสมาธิถือพระไตรถวายปัจจัยทุกบุญเนี่ย
อืม
อันนี้เขาเรียกทรัพย์ภายในเป็นเสบียงบุญนะเมื่อเราไปจากโลกนี้แล้วลาลับจากโลกนี้แล้วตรงนี้แหละจะเป็นอานิสงส์ติดตัวเราตลอดไปนะลูกนะ
โอเค อืม โอเคครับก็ต้อง
อ่า
ขอบพระคุณพระอาจารย์ที่ให้รายละเอียดสา
สาธุสาธุ สาธุลูกอ่ะ
ธุ สาธุโอ้โหพระอาจารย์ให้รายละเอียดได้ละเอียดมากครับทุกอย่างมูลค่า
นั่งลงตรงกลางนั่งลง
ต้องบอกว่า นี่นะครับ ความประณีตอะไรต่างๆนะครับแม้กระทั่งโคมไฟเองหรือที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ <laughs> หลายบาทหลายตังค์ครับหลายบาทหลายตังค์ อ่า
ถ้ามีโอกาสได้ขึ้นมาลูกเพราะว่าห้องนี้ปกติเขาจะไม่ได้เปิดตลอดจะไม่ได้เปิดทุกวันด้วยนะวันนี้เหมือนกับว่าพวกเราเนี่ยเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าลูก
อ่า โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวไปอีกรอบที่สองครับ
เราไม่ต้องรอชาติหน้า
อ่ะนะครับ
นะเอาสาธิตสาธุลูกยกซ้ายเลยหญิงซ้ายชายขวาลูกนะ
ดูต้องบอกว่า มุมที่ สวยมากๆนะครับ
ใครที่ยกนะสาธุลูกเก่งมากเก้ารอบ
อ่าต้องอธิษฐานนะครับสามรอบหรือเก้ารอบก็ได้รอบที่สองก็ขอให้ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับอ่าไปต่ออีกครับยังอีกหลายรอบ
ย่างไปอีกเป็นเก้ารอบ
อ่า
ยิ่งเดินเก้ารอบยิ่งดีลูก
พระอาจารย์บอกต้องเก้านะครับถ้าเก้าจะดีมากนะครับอ่าพระอาจารย์บอกเก้าตอนนี้สามรอบแล้วครับอ่า
ยิ่งเก้ารอบ
หนูอะหนูพาเจ๊รอบนึงแม่รอบนึงหนูรอบนึงเก้าแล้ว
อันนี้ด้านหลังนะครับก็จะมีเหมือนสายรุ้งแล้วก็ประดับไฟสะท้อนแสง
หญิงท่อง นะเดินแบบนี้ลูกเดินไปลูกสอง เดินวนสองรอบในนี้ อธิษฐานเปิดดูบารมีพุทโธนะ
แต่ละรอบก็อธิษฐานนะครับแต่อย่าลืมอธิษฐานขอพรให้บิดามารดาครูบาอาจารย์ด้วยนะครับจะดีมากนะครับนี่
ท่องพุทโธเลยลูกท่องนะโมได้ได้ท่องพุทโธ ท่องอิติปิโสได้ให้ท่องท่องนะโมพุทโธได้ให้ท่องท่องอะไร
พระอาจารย์บอกว่าเป็นประตูสวรรค์นะครับจะอยู่ด้านหลังอ่าถ้าเดินผ่านสามรอบแต่ว่าต้องเก้ารอบนะครับอ่าเก้ารอบอธิษฐานไปด้วย
ไหลไหลมา ลูกมา มาทางนี้เดี๋ยวค่อยมาถ่ายต่อลูกมา นางฟ้าตัวสวรรค์เข้ามารับ
แต่ว่าอย่าลืมอธิษฐานให้นี่คือประตูสวรรค์นะอ่า
รับฟรีนะ
วัดผาซ่อนแก้วโอ้โห
นางฟ้าตัวน้อยมานี่นางฟ้ามานี่
รอบที่เจ็ดของเราครับอ่า
คุณพ่อคุณแม่อยู่ตรงนี้
ก็จะประมาณนี้ประตูสวรรค์อยู่ด้านหลังนะฮะอ่า
เดินสามรอบเลยพุทโธพุทโธไปในห้องนี้ครบสามรอบ ครบแล้วนั่งตรงกลางอธิษฐานพุทโธ
สวยงามอลังการที่สุด
นะ พุทโธเลยลูกถ้าท่องนะโมตัสสะอิติปิโส
โอเคครับ ว่าต้องเก้ารอบนะครับแล้วก็แต่ละรอบก็อธิษฐานหรือว่ามาอธิษฐานด้านหน้าก็ได้นะครับนี่พระประธาน ขาวๆนะครับสว่างๆนะครับก็
อ่าเราคุณตาคุณยายนะ
จะ
ข้ามไปยกฉัตรมงคลฝั่งนู้นนะ
มีโอกาสที่จะ ได้พรแล้วก็มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองนะครับแต่ว่า
คุณตายกด้านขวา คุณยายยกด้านซ้ายนะ
พระอาจารย์แนะนำว่าอย่าลืมทิ้งท้าย
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้สุขภาพแข็งแรง
ก็ อย่าลืมอธิษฐานให้คุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ก็จะเจริญรุ่งเรืองมากๆนะครับ
ขอให้การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองขอให้มีความมั่นคง
วันนี้เราเดี๋ยว
ปรารถนาสิ่งใดให้สำเร็จสมความปรารถนาจ้ะ
มานะครับใครที่มาก็ มาเก็บร่องรอยติดตาม
คุณยายไปยกฉัตร